เรื่องนี้ก็ผ่านมาประมาณ 8 ปีที่แล้วค่ะ เกิดขึ้นกับน้องมายและก็คุณแม่ค่ะ ก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ น้องมายกับคุณแม่ต้องไปบ้านสวน เพราะว่าไฟเสียก็เลยต้องเรียกช่างไปซ่อม ช่างซ่อมจนแบบเย็นมากๆเลย น้องมายคิดว่าวันนั้นน่าจะกลับบ้านไม่ทัน ก็เลยคุยกับคุณแม่ว่านอนที่ห้องคุณแม่เก่าดีกว่า วันนั้นช่างทำเสร็จน่าจะประมาณเกือบทุ่มหนึ่ง น้องมายก็บอกว่าเดี๋ยวเราขี่มอไซค์ออกไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า น้องมายก็ขี่มอไซค์ไป แต่ว่าน้องมายยังขี่ไม่ค่อยคล่อง ถนนเส้นนั้นค่ะเป็นถนนที่รถวิ่งเร็ว แล้วก็รถ10ล้อเยอะ ก็เลยไม่กล้าที่จะไปกลับรถ เลยคุยกับแม่ว่าเดี๋ยวเราอะจอดไว้ริมถนน แล้วข้ามถนนกัน แล้วก็เดินไปที่ตลาดดีกว่า แม่ก็เลยบอกโอเคโอเคได้ไม่มีปัญหา ระหว่างที่กำลังจูงมือกันข้ามถนนนะคะ แม่ก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยเส้นนี้จะมีพระมาบิณฑบาตตอนเช้านะ พรุ่งนี้เรามาตักบาตรกันไหม น้องมายก็บอกว่าดีดีหนูไม่ได้ตักบาตรนานแล้ว เดี๋ยวเราไปตลาดแล้วซื้อของเตรียมไว้เลย ซื้อของกลับมาก็เตรียมของอะไรกันเสร็จ ทานอาหารเสร็จปุ๊บก็เข้านอน หลับกันไปไม่รู้ว่าดึกแค่ไหนแล้ว คืนนั้นน้องมายฝันค่ะ น้องมายบอกว่าฝันว่าตัวเองอะนอนอยู่ในห้องแล้วก็เหมือนลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาเปิดหน้าต่างดูมองลงไปว่าข้างล่างอะสงบสุขไหมมีหมามีอะไรไหมในฝันนะคะน้องมายก็บอกว่ามองไปไปสะดุดตากับผู้หญิงคนนึงยืนอยู่นอกรั้วผู้หญิงคนนั้นนะคะมีลักษณะเหมือนคนสติไม่ดีค่ะ คือแต่งตัวมอมแมมมีเศษหินดินทรายเต็มตัวเลย แต่เขายืนก้มหน้าผมปิดหน้าลงมา แปลกมากคือเหมือนที่บ้านนะคะไม่มีคนที่เป็นสติไม่ดี บริเวณนั้นก็ไม่มี เขาก็เลยมองว่าเนี่ยมาจากไหนอ่ะคนนี้มาจากไหน สักพักผู้หญิงคนนี้ค่ะ ก็เหมือนเงยหน้าขึ้นมา แล้วก็พูดบอกว่าขอเข้าไปหน่อยน้องมายก็บอกว่าไม่ สักพักหนึ่งเขาก็เหมือนแบบก้มหน้าลงไปแล้วเขาก็ตะโกนเสียงดังขึ้นค่ะ เปิดประตูให้กูหน่อย น้องมายก็พูดว่าไม่ เป็นใครอ่ะไม่ให้เข้าหรอก ครั้งสุดท้ายที่น้องมายได้ยินค่ะ เขาก็ตะโกนเข้าในบ้านเลยว่าเปิดประตูให้กูเดี๋ยวนี้ น้องมายก็พูดว่าไม่แล้วก็สะดุ้งตื่นมา ตอนที่น้องมายสะดุ้งตื่นมาค่ะ คือในความจริงเราก็คือนอนอยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงหมาหอนอยู่หน้าบ้านเลย ได้ยินว่าหมาวิ่งกันมากลูกันอยู่หน้าบ้านแล้วหอนเป็นเสียงเดียวกัน สักพักหนึ่งจากที่ได้ยินเสียงหมาหอนนะคะ ได้ยินเสียงเป็นเสียงคนเรียกเรียกแบบนี้ค่ะ ไม้ ไม้อยู่2ครั้งค่ะ ตอนนั้นในใจน้องมายคือกลัวแล้วว่าต้องเป็นผู้หญิงคนเดิมแน่ๆเลย แต่เสียงครั้งนี้ค่ะ ไม่ใช่เป็นเสียงที่อยู่นอกรั้ว แต่เป็นเสียงที่เขาเข้ามาอยู่หน้าประตูบ้านแล้ว แต่เขาเหมือนตะโกนเข้ามาในบ้าน ในใจค่ะน้องมายก็คิดว่าแม่จะได้ยินไหม มันจะรู้ไหมว่าเราตื่นอยู่ น้องมายก็พยายามหลับตาเพื่อข่มตาหลับจนหลับไปถึงเช้า ก็รีบไปคุยกับคุณแม่ว่าแม่เมื่อคืนน่ะได้ยินไหม แม่ก็บอกกำลังจะมาถามเลยว่าได้ยินไหม เพราะว่าแม่ ได้ยินก่อนที่น้องมายจะตื่นมาค่ะน้องมายได้ยิน2ครั้งสุดท้ายแล้วก็หลับไปแต่แม่บอกว่าแม่ได้ยินว่าผู้หญิงคนเนี้ยเรียกมานานแล้วแต่แม่ไม่กล้าลุกดูว่ามีใครมาเรียกเพราะว่ากลางคืนนะคะจะไม่มีใครมายืนอยู่ตรงหน้าบ้านมิ้นอยู่แล้วเพราะเขาก็ต่างคนต่างไปนอนแล้วก็อย่างที่บอกค่ะคือแถวนั้นไม่มีคนสติไม่ดีแม่กับน้องมายก็เลยคุยกันว่าโอเคเรารีบไปตักบาตรดีกว่าแล้วเดี๋ยวกรวดน้ำให้เขาเช้ามาค่ะก็รีบไปตักบาตรตามที่พูดไว้กลับมาก็มาเล่าให้มิ้นฟังว่าเนี่ยเมื่อคืนเจอแบบนี้นะเจอแบบนี้ก็เล่าให้ฟังมิ้นก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่ามาจำได้ไหมเคยมีช่วงหนึ่งตอนมิ้นเด็กมากๆเลยน่าจะประมาณ 5-6 ขวบได้ป๊าขี่มอไซค์เข้ามาที่บ้านแล้วบอกว่าเนี่ยปอเต็กตึงเต็มเลยมาม่าก็เลยบอกว่าอ้าวมีอะไรเกิดขึ้นหรอเขาบอกว่ามีผู้หญิงคนนึงอ่ะพยายามจะข้ามถนนช่วงนั้นจะเป็นช่วงเช้ายังเช้าค่ะยังแบบพระอาทิตย์ยังขึ้นไม่เต็มที่ประมาณ 6 โมงเช้าป๊าก็บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงอ่ะเขาน่าจะข้ามมาตักบาตรแล้วเหมือน10ล้อที่วิ่งมาเขามองไม่เห็นผู้หญิงคนนี้10ล้อวิ่งมาเกี่ยวผู้หญิงคนนี้แล้วก็ล้อหลังอะค่ะทับศีรษะเสียชีวิตคาที่เลยค่ะป๊าก็เลยเข้ามาบอกว่าเนี่ยมูลนิธิอะกำลังกู้ร่างอยู่คือแบบเลือดเต็มถนนเลยป๊าเลยบอกว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มินก็เลยเล่าย้อนกลับไปว่าจำได้ไหมมาม่าจำได้ไหมว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนมินเด็กๆมาม่าก็นึกไม่ออกค่ะมาม่าบอกว่าหรอมีด้วยหรอถ้ามีอ่ะก็แสดงว่าใช่เพราะว่าก่อนที่มาม่าจะข้ามถนนในวันนั้นนะคะที่จะไปซื้อกับข้าวมาม่าเรียกชื่อน้องไมค์บอกว่าไมค์พรุ่งนี้เรามาตักบาตรกันไหมเขาเลยจำชื่อน้องไมค์ค่ะเพื่อมาเรียกให้ไปตักบาตรค่ะ